หมดเกลี้ยงเลย ปั๊มดีไม่มีติดขัด
ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวปืนยาวลูกซองปั๊ม ห้า นัดนะครับ ใช้กระสุนขนาด สิบสอง หรือ สิบสอง gauge ก็เป็นกระบอกที่ถืออยู่นี้นะฮะ เป็นยี่ห้อ Huglu ผลิตจากประเทศตุรกี เอ่อเป็นรุ่น ATROX นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็เคยรีวิวไว้แล้วนะครับ เมื่อสักประมาณ สาม ปีที่แล้ว แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นด้ามสั้นเป็น pistol grip นะครับ แต่ว่ากระบอกเนี้ยมันจะใส่ด้ามที่มีพานท้ายนะครับ สามารถประทับบ่าได้นะฮะ ความแตกต่างก็มีประมาณนั้น แต่ว่าตัวปืนคุณสมบัติตัวปืนสเปคมันเนี่ยก็เหมือนเดิมทุกประการนะครับ ถ้าเกิดท่านใดอยากจะดูคลิปนั้นก็ย้อนกลับไปดูได้นะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะสำหรับไอ้เจ้าตัวที่เป็น pistol grip ด้ามสั้นนะครับ ก็ จะจะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะคลิปนี้ก็มาดูที่เป็น ตัวที่ใส่ด้ามใส่พานท้ายแบบประทับบ่ากันบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าสเปคเหมือนเดิมนะฮะ ตัว receiver ก็ทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แล้วก็ทำสีเป็นสีดำด้าน กรรมวิธีทำผิวเนี่ยเขาทำแบบ anodize นะครับ ตัว receiver ด้านขวามือก็จะมีโลโก้นะครับ Huglu แล้วก็บอกชื่อรุ่น ATROX นะฮะ แล้วก็จะมีเลขทะเบียนที่ตอกในบ้านเรา เลข serial number ของปืนนะครับ ด้านบน receiver เนี่ยก็จะมีรางสำหรับติด dot ติดกล้องเล็งนะครับ สามารถติดได้ รางนี้เขาให้มาจากโรงงาน แล้วก็จะมีศูนย์นะครับ เป็นศูนย์ แอล พี เอ ปรับได้ละเอียดสี่ทิศทางนะครับ ลักษณะศูนย์เนี่ยก็จะเป็นศูนย์รู หรือที่ฝรั่งก็จะเรียกกันว่า ghost ring นะครับ นี่ปรับได้ละเอียดนะครับ ศูนย์ลักษณะนี้ก็จะเล็งง่ายนะ ศูนย์รูเนี่ยมันครอบไปที่ศูนย์หน้าก็อยู่แน่นอนนะครับ ยิงได้เลย ดูที่ receiver ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีโลโก้บอกชื่อรุ่นนะครับ ATROX เนี่ยเป็นภาษาละตินนะครับ ที่แปลว่าดุร้ายโหดร้าย มันก็เข้ากับปืนดีนะฮะ เพราะว่าปืนมันก็รูปทรงแบบดุดุโหดๆนะครับ เหมาะกับสายลุยสาย tactical ประมาณนั้นนะครับ ดูที่ลำกล้องปืนนะครับตัวนี้ลำกล้องยาวสิบสี่นิ้วนะฮะ วัสดุทำมาจากเหล็กกล้าแล้วด้านบนลำกล้องก็จะมี heat shield ก็คือแผ่นกันความร้อนนะครับ เวลายิงไปมากๆแล้วเนี่ยลำกล้องมันก็จะร้อนนะฮะมีแผ่นเนี่ยมันก็จะช่วยให้ ป้องกันไม่ให้มือเราเนี่ยเผลอไปโดนลำกล้องนะครับก็จะไม่ร้อนนะ แล้วก็ที่ปลายลำกล้องเนี่ย จะมี muzzle brake นะครับ ลักษณะที่ปลายมันก็จะเป็นเงี้ยงๆฟันฉลามสามารถเอาไว้จิกทำลายกลอนประตูได้นะฮะ เราก็จะช่วยลดแรง recoil ได้นิดนึงตัวนี้มันจะเป็น cylinder bore นะ ไม่มีโช้คนะครับ ไม่สามารถปรับเปลี่ยนโช้คได้ fix มาเลยแต่ว่ามันก็มีข้อดีก็คือทำให้ ยิงลูกโดดได้นะลูกโดดลูกปลายยิงได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีศูนย์หน้าที่อยู่บนแท่นฐานสูงนะฮะ ลักษณะเนี่ยก็จะมีปีกขนาบสองด้านตัวศูนย์เนี่ยเป็นแท่งรวมแสงสีแดงนะครับ fiber optic นี่ ศูนย์เนี่ยเวลายกมาเล็งเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนนะเพราะว่ามันมัน มันสีแดงถ้าเกิดยิงในที่แสงมากๆเนี่ยมันจะจ้าแบบเด่นชัดนะครับมองเห็นศูนย์ง่ายจับศูนย์ไวนะครับ ความจุกระสุนเนี่ย สี่นัดในหลอด หนึ่งนัดในรังเพลิงนะครับสี่บวกหนึ่งก็เป็นห้านัดแต่ว่ากระสุนบางยี่ห้อที่ว่าลูกมันทำมาสั้นๆเนี่ยมันก็อาจจะยัดได้ถึงห้านัดนะครับในหลอด ดูที่ตัวกระโจมบ้างนะครับแล้วก็ตัวพานท้ายเนี่ยวัสดุก็เป็นโพลิเมอร์สีดำนะครับผมชอบกระโจมหน้านะครับรุ่นนี้กระโจมเขายาวเต็มพื้นที่แล้วด้านหลังกระโจมเนี่ยเขาก็จะผายออกนะครับ เวลาเราจับนะตำแหน่งที่เราจะจับเพื่อสาวกระโจมเนี่ยก็น่าจะเป็นตำแหน่งประมาณนี้นะครับตรงกลาง เวลาเราสาวเราดึงมาด้านหลังเนี่ย ไอ้ส่วนท้ายของกระโจมเนี่ยมันจะผายออกทำให้มันรั้งมือเรานะครับไม่ให้มันลื่น ตรงนี้ดีไซน์มาได้ดีนะผมค่อนข้างชอบนะครับ ลาย checker ก็ก็ไม่ได้ลื่นอะไรนะฮะ อ่ะดูที่พานท้ายบ้าง ก็เป็นจุดที่ต่างจากไอ้ตัวที่รีวิวก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้สามารถปรับยืดหดได้นะฮะ ปรับยืดหดต้องกดปุ่มนี้นะครับ ยืดหดได้สามระดับนะฮะ ก็ปรับได้ตามสรีระผู้ยิงนะครับ แล้วก็พับได้ด้วยนะครับเนี่ยกดปุ่มนี้ แล้วก็ จะพับปุ่มแข็งนิดนึงนะต้องออกแรงนะครับพับแล้วก็จับด้าม pistol grip ยิง hip แบบนี้ก็ยิงได้ในกรณีที่ พับเก็บอยู่แล้วจำเป็นต้องยกขึ้นมายิงเร็วๆแบบฉาบฉวยก็ยิงได้ทันทีนะครับแต่ทางที่ดีก็ กางพานท้ายออกมาประทับบ่ายิงก็จะดีกว่านะฮะคิดว่าอย่างนั้น <laughs> แล้วก็ จะมีช่อง ให้เสียบกระสุนสำรองได้ด้วยนะครับเนี่ย สี่นัด ตัวด้ามปืนเนี่ยก็จับได้ถนัดมือดีนะคอด้ามค่อนข้างเล็กนะครับ คอด้ามค่อนข้างเล็กคนมือเล็กก็จับได้ถนัดนะ ดูที่ตัวไกปืนตัวกล่องไกวัสดุก็ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับตัวไกปืนเป็นเหล็กน้ำหนักไกอยู่ที่ประมาณหกปอนด์ก็ถือว่าเหมาะสมกับปืนใช้งานนะครับ แล้วก็จะมี safe ห้ามไก เป็นปุ่มอยู่ด้านหลังกล่องไกนะครับเป็นเหมือนกับปืนลูกซองปั๊มยี่ห้ออื่นๆนะครับที่เป็นปุ่มกดสลับซ้ายขวานะครับเป็นลักษณะ cross bolt แล้วหน้ากล่องไกก็จะมีปุ่มปลดล็อกกระโจมนะครับเวลาต้องการเคลียร์กระสุนออกจากรังเพลิงก็ต้องกดปุ่มตรงนี้ ดูที่ลิ้นนะครับ ลิ้นบรรจุกระสุน ตัวนี้มันสามารถใส่ลูกสามนิ้วได้นะครับตามสเปคเพราะฉะนั้นช่องก็จะปาดมายาวหน่อยนะครับ ดูแล้วก็บรรจุง่ายนะฮะเหลี่ยมคมต่างๆเขาลบลบคมออกไปแล้วนะฮะ ไม่ไม่บาดมือเหมือนปืนรุ่นเก่าๆหลายๆรุ่นนะครับที่ที่จะไม่ค่อยปาดลบเหลี่ยมมุมตรงนี้สักเท่าไหร่นักนะฮะ ลืมบอกว่าตรงกระโจมมือด้านหน้าเนี่ยนะฮะ ด้านล่างก็จะมีรางติดไฟฉายติดเลเซอร์ได้นะครับ ตัวนี้มันมันทำมาสำหรับสาย tactical คือคือแต่ง ลุยแต่งโหดๆได้ได้หลากหลายนะ พูดถึงน้ำหนักปืนบ้างผมลองชั่งจริงนะเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง กิโลกรัมในส่วนความยาวของตัวปืนนะครับถ้าเกิดเราวัดในขณะที่ยืดพานท้ายออกมาจนสุดแบบนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับไม่ถึงหนึ่งเมตรแต่ถ้าเกิดเราหดมาจนสุดเลยนะครับก็จะอยู่ที่แปดสิบแปดเซนเท่านั้นเองนะครับถือว่าสั้นกระทัดรัดใช้ได้นะฮะ ergonomic ที่เขาดีไซน์มานะครับ ตัวปืน balance ค่อนข้างดี สามจุดหนึ่ง โลก็ไม่ถือว่าหนักนะครับยกเล็งก็ถนัดดีมันก็อยู่ที่สรีระของผู้ยิงผู้ใช้ด้วยนะครับ คราวนี้มาทดสอบยิงกันนะครับกับเจ้า Huglu ATROX ลำกล้อง สิบสี่ นิ้วนะฮะ จะลองยิงทั้งหมด สาม ระยะ สิบ เมตร สิบห้า เมตร แล้วก็ ยี่สิบห้า เมตรนะครับกระสุนที่ใช้ก็เป็นลูกยี่ห้อ Sellier and Bellot นะครับเป็นลูก buckshot เก้า เมตรตอนนี้บรรจุไปทั้งหมด สาม นัดนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มจาก สิบ เมตรก่อนนะครับ ก็กลุ่มดีนะลำกล้องสั้นๆสิบห้า เมตรก็ยังแน่นอยู่ โอเค เดี๋ยวออกไปดูเป้ากันนะครับ อันนี้สิบเมตรนะครับอยู่ในตัวคนทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ รูใหญ่ๆนี่คือหมอนนะครับ ห้านิ้วครึ่ง กว้างสุดห้านิ้วครึ่งนะครับ ปุ่มดีนะครับ อันนี้สิบห้าเมตรนะครับ ไกลสุดเก้านิ้วครับ โอ้ ถือว่ากรุบดีมากนะฮะ ดูยี่สิบห้าเมตรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเมตรอยู่ กระดาษทั้งหมดนะครับเข้าตัวคนไปก็ สาม สี่ ห้า เมตร จะออกมาทางซ้ายหน่อยนะครับ นัดไกลสุด น่าจะสองนัดนี้ สิบหกนิ้วนะครับไม่ถึงสิบหกนิ้วดี ถือว่าฝากผีฝากไข้ไว้ได้เลยนะครับลำกล้องสั้นๆแค่สิบสี่นิ้วระยะยี่สิบห้าเมตรเอาอยู่นะครับ คราวนี้ดูจันเบียร์ทดสอบยิงบ้างนะครับ เขาเซียนอยากจะยิงนะฮะทั้งๆที่สังขารก็ไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยนะห้ามแล้วนะครับห้ามแล้วไม่ฟัง ถ้าเป็นอะไรมาก็ไม่ต้องโทษฉันนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเดี๋ยวเมียเขามาด่านะครับ
ลองดูยิงได้
<laughs> อ้าวบรรจุไป สองแล้วใช่ไหม
สอง สาม สี่ ห้า
เอ้ย ยัดได้ห้า ยี่ห้อนี้ยัด
ในหลอดได้ห้าเลยนะ
ยัดในหลอดได้ห้านะฮะเซเลนเบลลอดนะครับ
อีกไหม ไม่ได้แล้วนะครับ
แต่บางยี่ห้อมันยัดได้สี่นะมันแต่ละยี่ห้อมันทำมาสั้นยาวไม่เท่ากัน จะยิงยังไง
ก็ห้าห้าบวกหนึ่งนะในรังเพลิง
อ๋อหกนัดเลยเหรอ
เอาหกนัดเลยไหม
เอาห้าก็พอมั้ง
เอาห้าก็พอโอเค
หกนัดเดี๋ยวแผลปริ
ไม่ปีแล้วเป็นปีแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวยิงนั่งยิงชิวๆแบบนี้เลยใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวยิงฮิปดู
หมดแล้วเหรอ
อะไรอีกไหม
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เฮ้ย ยิงไวแท้ เฮ้ย เหมือนจะมันนะเนี่ย
ดูการทำงานของมันดีกว่า ได้
อ่า
ปืนเบานะครับเบาดี แรงรีคอยก็ ก็พอได้นะแต่ก็ตามภาษาปืนที่น้ำหนักเบาๆอ่ะ หกนัด หมดเกลี้ยงเลย ปั๊มดีไม่มีติดขัด
กล่องนี้อาจารย์เบียร์ยิงคนเดียว ผมยิงไม่กี่นัดเอง อาจารย์เบียร์ล่อคนเดียวเกือบหมดกล่อง คราวนี้มาดูน้องโต๊ดทดสอบยิงบ้างนะครับน้องโต๊ดก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสนามนี้นะครับอ่ะบรรจุไป ทั้งหมดกี่นัดครับเนี่ย
หกบวกหนึ่งครับเอ้ยห้าบวกหนึ่ง
ห้าบวกหนึ่งนะครับ อ่ะ ยิงดูระบบการทำงานของปืนนะครับอ่ะพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ ก็ลื่นไหลนะฮะ ยิงได้ไม่แพ้อาจารย์เบียร์นะ เอออาจารย์เบียร์มีคู่แข่งแล้วนะครับ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบยิงเจ้า Huglu ATROX นะครับ เอ่อเรื่องกลุ่มกระสุนก็ตามที่เห็นนะครับสิบเมตรสิบห้าเมตรยี่สิบห้าเมตรก็ ทำได้ดีนะครับแม้ว่าลำกล้องจะสั้นแค่สิบสี่นิ้วนะฮะ ก็ยี่สิบห้าเมตรเนี่ยยิงหวังผลได้เลยนะครับเอ่อเรื่องระบบกลไกการทำงานการปั๊มการสไลด์ลูกออก ป้อนกระสุนเข้านี่ก็ทำได้ลื่นลื่นนะครับค่อนข้าง smooth เลยอาจารย์เบียร์ยิง hip ปั๊มแบบเร็วๆเมื่อสักครู่นี้ก็ทำได้ดีนะครับทำได้ดีเลยล่ะ ดูแล้วเนี่ยก็เป็นปืนที่ ผมกล้าพูดได้เลยนะว่ามันมันค่อนข้างทน การออกแบบดีไซน์มาเนี่ย มันมันดูแล้วมันแข็งแรงนะครับดูบึกบึนนะฮะ แล้วบริษัทฮุกลูเนี่ยก็ทำปืนมาแล้วร้อยกว่าปีนะครับ ถึงปีนี้ปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยก็ร้อยสิบปีพอดีนะเพราะว่าเขาก่อตั้งปีหนึ่งเก้าสี่เก้านะฮะ แล้วก็ เป็นเจ้าที่ ประณีตมากเจ้าหนึ่งของตุรกีนะฮะประณีตชนิดที่ว่าบริษัท ซี แซด ก็ต้องมาจ้างให้ฮุกลูผลิตปืนลูกซองให้นะครับอย่างที่เคยรีวิวไปในคลิปก่อนๆนะฮะ พูดถึงค่าตัวบ้างนะครับ หลายท่านก็คงอยากจะทราบใช่ไหมฮะ ตัวนี้มีแต่ปืนสวัสดิการนะครับไม่มีโควต้าหน้าร้านสำหรับประชาชน ราคาสวัสดิการอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าท่านใดอยากสัมผัสตัวจริงก็ไปดูได้ที่ปืนรอยัลอยู่ที่วังบุรพานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณปืนรอยัลนะครับที่นำมาให้ทดสอบยิงนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสนามยิงปืนสมาคมกีฬายิงปืนสามพรานอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายห้าเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับมาเป็นค่าเป้าค่ากระสุนทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับเป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปีสองห้าหกสี่ที่ผ่านมานะครับ
ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะ ที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบ สองเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดง ต่างที่การทำผิวนะครับ ซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้ง ขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับ งานสวยมาก เหรียญคมชัดมากนะ ตอนจองออกวัดที่แรกเนี่ยเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละสองร้อยนะครับ สองเหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma Doo Gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับ อันนี้สร้างน้อยสร้างแค่หมื่นเหรียญ ก็เอาเหรียญละสองร้อยเท่าตอนจองนะครับ ที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละสองร้อยครับ รวมส่ง ก็เอาเท่าราคาตอนจองครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ตอนจองเหรียญละสามร้อยนะครับ ก็เอาเท่าตอนจองครับ สามร้อย รวมส่ง ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ at sign ด้านหน้า แล้วก็ Ma Doo Gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับ หรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage Ma Doo Gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับ สั่งซื้อได้สองช่องทางครับ